ฉันเห็นแม่สามีทำอะไรบางอย่างกับชามเกี๊ยว สิ่งที่ฉันจับได้ทำให้ใจฉันแทบหยุดเต้น คุณจะไม่เชื่อเลยว่าฉันต้องทำอะไรต่อไปเพื่อหยุดเหตุการณ์นี้ ติดตามจนจบแล้วคุณจะรู้ความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด ฉันยืนอยู่ข้างประตูครัวอย่างเงียบงัน และเสียงเดือดปุดๆจากหม้อน้ำซุปร้อนก็ยิ่งทำให้หัวใจของฉันเต้นแรงขึ้น แม่สามีก้มหน้าก้มตาเทของเหลวจากขวดสีเขียวลงในชามเกี๊ยว กลิ่นแปลกๆลอยขึ้นมาแตะจมูกจนรู้สึกเสียวสันหลัง ฉันจ้องมองมือของเธอที่สั่นเล็กน้อย และรู้สึกได้ถึงความเย็นวูบแล่นผ่านฝ่ามือของตัวเอง เสียงช้อนกระทบชามดังเบาๆ แต่กลับดังพอให้ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจจะหลุดออกมา ฉันพยายามควบคุมลมหายใจ ขณะก้าวถอยหลังไปเพียงครึ่งก้าว เพราะกลัวว่าเธอจะรู้ว่าฉันกำลังมองอยู่ เมื่อแม่สามีเดินออกไปจากเคาน์เตอร์ ฉันรีบเข้าไปใกล้ชามเกี๊ยว กลิ่นฉุนเหมือนสารเคมีทำให้ฉันแทบสำลัก ลมหายใจของฉันเริ่มหนักขึ้น เหมือนกำลังแบกความลับที่อันตรายเกินกว่าจะรับไหว ฉันเดินออกจากครัวด้วยฝีเท้าที่เบาจนแทบไม่เป็นเสียง ขณะสมองพยายามคิดอย่างบ้าคลั่งว่าจะทำอย่างไรต่อไป เมื่อสามีเดินเข้ามาหาฉันพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน ฉันฝืนยิ้มตอบทั้งที่ในอกกำลังสั่นระริก ฉันเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบที่สุดเท่าที่ทำได้ คุณแม่ตั้งใจทำให้ทานตอนร้อนๆนะคะ สามีมองหน้าฉันอย่างสงสัย ในขณะที่ฉันแอบกลืนน้ำลายเหนียวข้นลงคอ และหัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ฉันรู้ดีว่าหลังจากนี้ ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และคำตอบทุกอย่าง อาจซ่อนอยู่ในชามเกี๊ยวใบเดียวที่กำลังส่งกลิ่นร้อนระอุอยู่ตรงนั้น เรื่องราวของฉันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น หัวใจของฉันเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อสามีก้าวเข้าไปใกล้ชามเกี๊ยว โดยไม่รู้เลยว่ามีอะไรซ่อนอยู่ภายใน ฉันยืนมองเขา รู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง และเสียงทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท เหลือเพียงเสียงสั่นเบาๆของลมหายใจตัวเอง แม่สามีเดินกลับเข้ามาในครัว ใบหน้าของเธอสงบนิ่งจนอ่านไม่ออก แต่ดวงตาของเธอแวบขึ้นเล็กน้อย เหมือนกำลังจับตาดูปฏิกิริยาของฉัน ฉันพยายามไม่สบตา แต่ยิ่งหลบก็ยิ่งรู้สึกเหมือนมีอะไรเย็นเฉียบไล่หลัง สามียกชามเกี๊ยวขึ้น ไอน้ำร้อนๆลอยขึ้นมาคล้ายม่านหมอกที่ปิดบังความจริงอันอันตราย กลิ่นแปลกๆผสมกับกลิ่นอาหารทำให้ฉันแทบหายใจไม่ออก ฉันรีบก้าวเข้าไปใกล้เขา มือสั่นจนต้องกุมไว้กับตัวเอง ไม่เช่นนั้นเขาคงเห็นว่าฉันกำลังกลัวอย่างหนัก ก่อนที่สามีจะตักคำแรก เขาหยุด และหันมามองฉันอย่างสงสัยมากกว่าเดิม ทำไมคุณดูแปลกๆ เขาถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่คำถามนั้นกลับแทงทะลุใจฉันอย่างแม่นยำ ฉันกำลังจะตอบ แต่แม่สามีก็เดินเข้ามายืนข้างเขา วางมือลงบนไหล่เขาเบาๆท่าทางนั้นอ่อนโยนเกินไป จนเหมือนจงใจมากกว่าตามธรรมชาติ ฉันจ้องมองสองคนนั้น รู้สึกเหมือนถูกผลักให้ยืนอยู่ลำพังในความมืด ลองทานดูสิจ้ะ แม่สามีพูด น้ำเสียงเรียบจนไม่เหลือความรู้สึกใดๆฉันกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในผิว ฉันรู้ว่าถ้าปล่อยให้เขากินลงไป ทุกอย่างอาจไม่มีวันย้อนกลับมาได้อีก แต่ในขณะเดียวกัน ฉันก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าสิ่งที่ฉันเห็นทั้งหมดนั้น คือความจริง หรือเป็นเพียงภาพลวงตาที่ความกลัวสร้างขึ้นมา สามียกช้อนขึ้นช้าๆและปลายช้อนค่อยๆเคลื่อนเข้าหาปากของเขา ฉันรู้ว่าอีกเพียงเสี้ยววินาที ฉันต้องตัดสินใจบางอย่างที่เปลี่ยนชีวิตของทุกคนในบ้านหลังนี้ และในวินาทีนั้นเอง เสียงบางอย่างก็เกิดขึ้นจากด้านหลัง ทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง เรื่องราวยังไม่จบ แต่กำลังเปิดประตูไปสู่บางสิ่งที่อันตรายยิ่งกว่าเดิม เสียงนั้นดังแผ่วเบา แต่กลับคมชัดพอที่จะทำให้ทุกคนในครัวหยุดหายใจในเวลาเดียวกัน ช้อนที่อยู่ในมือสามีค้างอยู่กลางอากาศ หยดน้ำซุปไหลลงขอบช้อนอย่างเชื่องช้า ราวกับโลกกำลังยืดเวลานาทีอันตรายนี้ออกไป ฉันค่อยๆหันกลับไปตามต้นเสียง และสิ่งที่เห็นทำให้ร่างกายแข็งทื่อ ขวดใสใบหนึ่งตกอยู่บนพื้น ของเหลวข้างในมันกระจายออกมาเล็กน้อย เป็นสีเดียวกับหยดที่ฉันเห็นในชามเกี๊ยว แม่สามีขยับตัวเล็กน้อย แววตาของเธอแข็งขึ้นในเสี้ยววินาที เหมือนคนที่รู้ว่าความลับของตนกำลังไหลออกมาบนพื้นเช่นเดียวกับของเหลวนั้น สามีหันไปมองขวด ก่อนจะมองแม่ และสุดท้าย มองฉัน บรรยากาศในห้องครัวหนักขึ้น คล้ายมีบางอย่างกดทับใบนอกของทุกคนโดยพร้อมกัน แม่สามีรีบก้าวไปเก็บขวด แต่สามีกลับยื่นมือออกไปขวาง แม่นี่มันอะไรกันครับ น้ำเสียงของเขาไม่ได้ดัง แต่หนักแน่นจนฉันรู้สึกเย็นวูบไปทั้งตัว แม่สามีหยุดนิ่ง มือของเธอสั่นเพียงเล็กน้อย ก่อนที่เธอจะยิ้ม ยิ้มที่ไม่รู้ว่าอบอุ่นหรือเป็นเพียงหน้ากากบางๆ แค่ของเสริมรสชาติจ้ะ เธอตอบ แต่สายตาของเธอไม่ได้แม้แต่จะมองลูกชาย ฉันสังเกตเห็นบางอย่างตรงปลายขวด เป็นสติกเกอร์เล็กๆ สีจาง แต่ตัวอักษรบนมันทำให้หัวใจฉันร่วงลงไปแทบถึงพื้น ฉันพยายามกลืนน้ำลาย และเสียงนั้นดังพอให้ตัวเองสะดุ้ง สามีมองฉัน เหมือนกำลังรอคำอธิบายบางอย่าง แต่ฉันยังไม่รู้ว่าจะเอ่ยอะไรออกไปดี ในขณะที่ความเงียบอึดอัดกำลังคลี่คลุมทั่วทั้งห้อง แม่สามีก็ค่อยๆขยับริมฝีปาก เหมือนกำลังจะพูดบางอย่างที่ไม่มีใครในบ้านนี้เตรียมใจจะฟัง แล้วจู่ๆเสียงประตูหน้าบ้านก็ดังขึ้น เหมือนใครบางคนเพิ่งกลับมา หรืออาจเป็นใครสักคนที่ไม่ควรกลับมาในเวลานี้เลย ฉันเงยหน้าขึ้นช้าๆลมหายใจค้างอยู่ในลำคอ และรู้ว่าความจริงที่แท้จริง กำลังจะถูกเปิดเผยในไม่ช้า เรื่องราวยังไม่สิ้นสุด แต่กำลังเดินเข้าสู่จุดที่อันตรายกว่าสิ่งที่ฉันคาดคิดไว้ทั้งหมด เสียงเปิดประตูหน้าบ้านทำให้ทั้งสามคนหันไปในทิศทางเดียวกัน ราวกับแรงดึงบางอย่างบังคับให้สายตาของเราไปหยุดอยู่ที่จุดเดียวกัน ฝีเท้าหนักๆเดินเข้ามาช้าๆก้องสะท้อนตามโถงบ้าน เสียงนั้นคุ้นหูจนทำให้ฉันรู้สึกเย็นวาบขึ้นมาตั้งแต่ต้นคอจนถึงหลัง สามีก้าวถอยหลังเล็กน้อย ยังถือช้อนที่เต็มไปด้วยเกี๊ยวซุปอันอันตรายอยู่ในมือ น้ำซุปไหลลงขอบช้อนทีละหยดราวกับกำลังนับเวลาถอยหลังสู่ความลับที่กำลังจะถูกเปิดเผย แม่สามีจ้องไปทางประตูด้วยสีหน้าที่อ่านไม่ออก แวบหนึ่งฉันเห็นความกังวลฉายผ่านตาเธอ แต่จางไปเร็วพอๆกับเงาที่เลื่อนผ่านผนัง ประตูห้องครัวถูกผลักเปิดออก และชายวัยกลางคนคนหนึ่งก็เดินเข้ามา ใบหน้าซีดเซียว ตาแดงราวกับคนที่ไม่ได้นอนมาหลายคืน เขาคือพ่อสามี แต่สิ่งที่ทำให้ฉันขนลุกไม่ใช่การปรากฏตัวของเขา หากเป็นสิ่งที่อยู่ในมือของเขา ในกำมือของพ่อสามี มีขวดสีเขียว ขวดที่เหมือนกับขวดที่ตกอยู่บนพื้นทุกอย่าง ตั้งแต่ทรงขวดสีของเหลวขนาดไปจนถึงสติกเกอร์เล็กๆที่มีตัวอักษรลางเลือน เขายกมันขึ้นช้าๆและหันมามองแม่สามีด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ราวกับแบกความลับบางอย่างไว้บนบ่ามานานเกินกว่าจะทน คุณใช้มันจริงๆหรือ เสียงของพ่อสามีแผ่วลง แต่มีความสั่นที่ชัดเจนเกินกว่าคำใดจะซ่อน แม่สามีขยับถอยหลังหนึ่งก้าว หายใจแรงขึ้นจนฉันได้ยินจากที่ยืนอยู่ สามีหันมามองฉันอย่างสับสน และเสียงของเขาก็ดังขึ้นเบาๆในลำคอ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ ฉันกลืนน้ำลายลงคอ ความกลัวเริ่มกลายเป็นความสงสัย และความสงสัยเริ่มกลายเป็นแรงผลักดันให้ฉันอยากรู้ความจริงทั้งหมด พ่อสามียกขวดขึ้นมาใกล้แสงไฟ ให้ทุกคนในห้องเห็นชัดเจน ดวงตาเขาแดงจัด เหมือนคนที่ถูกหลอกมานานจนเพิ่งได้รู้ความจริงบางอย่าง แม่สามีเม้มปากแน่น นิ้วมือของเธอสั่นจนเห็นได้ชัด แต่ก่อนที่ใครจะพูดอะไรต่อ พ่อสามีก็วางขวดลงบนโต๊ะ เสียงกระทบไม้ดัง กึก ดังพอที่จะทำให้ทั้งหัวใจฉันสั่นสะท้าน เขาสูดลมหายใจลึก ก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทำให้เลือดในกายของฉันเย็นชา ฉันคิดว่าเธอเลิกใช้มันไปแล้ว ประโยคนั้นลอยอยู่กลางห้อง หนักพอที่จะบดบังลมหายใจของทุกคน ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไม่รู้ว่ามีความลับอะไรที่คนในบ้านนี้ซ่อนจากกัน และไม่รู้ว่าทำไมแม่สามีต้องทำแบบนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันรู้แน่ คือความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผยในตอนต่อไป อาจทำให้บ้านหลังนี้แตกสลายอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด เรื่องราวยังไม่จบ เพียงแค่ก้าวเข้าสู่เงามืดอีกชั้นหนึ่งเท่านั้น บรรยากาศภายในครัวเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของแต่ละคน ความเงียบหนาหนักเหมือนหมอกที่ปกคลุมไม่ให้เห็นปลายทางของเรื่องราว พ่อสามียืนนิ่ง สายตาของเขาหม่นลึกจนคล้ายคนที่หมดแรงจะต่อสู้กับอะไรบางอย่างมานาน ขณะที่แม่สามีหลบสายตาอย่างชัดเจน เหมือนคนที่ถูกความลับของตัวเองตามทันจนไม่มีที่หลบอีกต่อไป สามียืนค้างกลางห้อง มองทั้งสองคนเหมือนต้องการคำตอบ แต่กลับได้รับเพียงความเงียบที่ทำให้ความสับสนยิ่งทวีคูณ ฉันยืนอยู่ตรงมุมเดิม แต่หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนตัวเองยืนอยู่กลางพายุที่ไม่มีทางหลบ ยิ่งมองไปที่ขวดสีเขียวบนโต๊ะ ความรู้สึกหนักในอกก็ยิ่งทับทับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พ่อสามีถอนหายใจยาว ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยเสียงแหบพร่า ฉันบอกเธอแล้วว่าอย่าใช้มันอีก อย่าใช้มันกับใครทั้งนั้น แม่สามีกระพริบตาช้าๆ เหมือนกำลังกลั้นบางอย่างเอาไว้ ก่อนจะตอบด้วยเสียงแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยแรงกดดันที่ฟังแล้วทำให้ฉันสั่นไปทั้งตัว ฉันไม่มีทางเลือก คำตอบนั้นทำให้ทุกคนชะงัก รวมถึงฉันด้วย พ่อสามีมองเธออย่างเจ็บปวด ไม่มีทางเลือกหรือว่าเธอกำลังจะทำเหมือนครั้งก่อน ประโยคนี้ทำให้ร่างของฉันเย็นวูบ เหมือนมีน้ำแข็งบางๆไหลลงสู่กระดูกสันหลัง ครั้งก่อน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ในบ้านหลังนี้ ทำไมสามีของฉันไม่เคยรู้ และทำไมฉันถึงเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรก แม่สามีเม้มปากแน่น นิ้วมือกดเข้าหากันจนข้อนิ้วขาวซีด ราวกับกำลังต่อสู้กับตัวเอง ว่าจะยอมพูดความจริง หรือจะปิดเงียบเหมือนที่ทำมาตลอด สามีหันไปมองแม่อย่างสับสน แม่ครั้งก่อนอะไรครับ เธอเงียบ แต่ความเงียบนั้นเต้นแรงราวกับเสียงกรีดร้องที่ดังอยู่ในหัวของใครหลายคนในห้อง ฉันก้าวเข้าไปใกล้โต๊ะโดยไม่รู้ตัว สายตาจับจ้องไปที่ขวดสีเขียว และข้อความเล็กๆบนสติกเกอร์ที่ฉันเห็นก่อนหน้านี้ ข้อความที่ตอนนี้เริ่มปล่อยคำถามนับร้อยพุ่งเข้ามาในหัว พ่อสามีมองฉัน เหมือนรู้ว่าฉันเริ่มต่อจิ๊กซอว์เข้าด้วยกัน แม้จะยังไม่ครบแต่ก็เริ่มเห็นรูปร่างของความจริงลางๆเขาพูดต่อด้วยเสียงนิ่ง แต่เต็มไปด้วยความเศร้าลึก เธอจะบอกลูกเขาไหมหรือจะให้ฉันเป็นคนพูด แม่สามีกำมือแน่นขึ้น จนสั่นไปทั้งแขน ความกลัวฉายชัดในดวงตาเธอ แต่ยังสู้กับอะไรบางอย่างในใจ สามีมองหน้าแม่กับพ่อสลับกัน ราวกับคนที่โลกกำลังจะพังลงตรงหน้า พ่อแม่ขวดนี้คืออะไรครับ คำถามนี้ชัดเจน เรียบง่าย แต่หนักพอที่จะทำให้ทั้งห้องแทบไร้ลมหายใจ พ่อสามีมองแม่สามีอีกครั้ง เหมือนให้โอกาสสุดท้าย แต่เธอยังไม่พูด พ่อสามีจึงหันกลับมาที่ลูกชาย และค่อยๆเปิดริมฝีปาก เพื่อเอ่ยความจริงที่ซ่อนมานาน ทว่า ก่อนที่เขาจะพูดออกมา เสียงจานบางอย่างข้างนอกห้องครัว ก็ล้มลงดัง แกร้ง ทำให้ทุกคนสะดุ้ง และทันใดนั้น บางคนก็ปรากฏตัวขึ้นตรงประตูครัว คนที่ไม่มีใครคาดว่าจะโผล่มาในเวลานี้ และอาจรู้ความลับทั้งหมดดีกว่าทุกคนในห้องนี้รวมกัน เงาของเขาทาบลงบนพื้น ช้าช้า หนักแน่น และเต็มไปด้วยความหมายลึกลับที่ยังไม่มีใครเข้าใจ เรื่องราวกำลังเดินเข้าสู่ความจริงอีกชั้น ความจริงที่ไม่มีใครหลบพ้นได้อีกต่อไป เงาที่ทอดยาวบนพื้นค่อยๆขยับเข้ามาช้าๆ จนกระทั่งร่างของชายคนหนึ่งปรากฏชัดอยู่ตรงประตูครัว ฉันกลั้นลมหายใจ เพราะชายคนนั้น ไม่ควรอยู่ที่นี่ในเวลานี้เลย เขาคือหมอประจำครอบครัว คนที่ดูแลพ่อสามีมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา และเป็นคนเดียวที่แม่สามีพยายามหลีกเลี่ยงทุกครั้งที่มีโอกาส หมอกวาดตามองทั่วห้อง สังเกตเห็นบรรยากาศตึงเครียดที่ปกคลุมราวกับหมอกหนา ก่อนที่สายตาของเขาจะหยุดอยู่ที่ขวดสีเขียวบนโต๊ะ สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที จากความสงบนิ่ง กลายเป็นความกังวลที่ชัดเจน แม่สามีหันหน้าหนี เหมือนคนที่ถูกจับได้แบบไม่ทันตั้งตัว พ่อสามีเม้มปาก มือสั่นเล็กน้อยขณะมองหมอ ราวกับกำลังรอคำพูดที่เขารู้ดีว่าจะทำให้ทุกอย่างยิ่งเลวร้ายยิ่งกว่าเดิม หมอก้าวเข้ามาใกล้โต๊ะ และหยุดอยู่ตรงหน้าขวดสีเขียว ก่อนจะพูดช้าๆชัดๆคุณยังเก็บสิ่งนี้ไว้จริงๆคำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักฟาดลงกลางห้อง ทำให้ทุกคนชะงักเหมือนถูกตรึงด้วยความตกใจ สามีมองหน้าแม่สลับกับหมอ แววตาเต็มไปด้วยความสับสน หมอครับของในขวดนี้คืออะไรทำไมทุกคนถึงดูเหมือนรู้แต่ผมไม่รู้เลย หมอถอนหายใจ เหมือนกำลังรวบรวมความกล้า ก่อนจะหันไปมองแม่สามีตรงๆคุณจะบอกลูกชายเองหรือจะให้ผมเปิดเผยทุกอย่าง แม่สามียืนตัวแข็ง ริมฝีปากสั่นจนควบคุมไม่ได้ เหมือนคนที่กำลังจะล้มทั้งยืน พ่อสามีหลับตาช้าๆราวกับเตรียมใจรับความจริงที่จะออกมาในอีกไม่กี่วินาที ฉันรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้น หายใจลำบากเหมือนกำลังจมน้ำช้าๆความจริง กำลังจะถูกดึงขึ้นจากความมืดทีละชั้น แม่สามีสูดลมหายใจลึก ก่อนจะเงยหน้าขึ้น และพูดด้วยเสียงที่สั่นจนแทบไม่เป็นคำ ของในขวดนั้นไม่ได้มีไว้ทำร้ายใคร สามีรีบถามทันที แล้วมันคืออะไรครับแม่ แม่สามีกลืนน้ำลาย เสียงลมหายใจขาดห้วง น้ำตาเริ่มคลอที่ปลายหางตา มันคือของที่ฉันเคยใช้ในครั้งก่อน หมอรีบพูดต่อ เหมือนกลัวว่าเธอจะไม่กล้าพูดจนหมด ครั้งที่ทำให้มีคนเกือบเสียชีวิต คำว่าเกือบเสียชีวิตทำให้ทั้งร่างของฉันชาวาบ ขนลุกไปทั่วร่างอย่างห้ามไม่ได้ สามียืนเงียบ หน้าซีดจนแทบไม่มีสีเลือด ราวกับโลกทั้งใบกำลังพังลงตรงหน้าเขา แต่ก่อนที่แม่สามีจะเอ่ยความจริงต่อ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังหมอ เสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธสะสมมานานหลายปี เธอยังไม่เลิกทำแบบนี้อีกหรือ ทุกคนหันไปมองพร้อมกัน และเมื่อฉันเห็นว่าใครยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจก็เกือบหยุดเต้น เพราะคนคนนั้น คือคนที่ควรจะไม่กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกตลอดชีวิต และคนที่รู้ความจริงของครั้งก่อน ดีกว่าทุกคน เรื่องราวกำลังก้าวเข้าสู่จุดที่ไม่มีใครสามารถย้อนกลับได้อีกต่อไปค่ำคืนนั้นหลังทุกอย่างคลี่คลายฉันยืนมองท้องฟ้าผ่านระเบียงเงาของเมืองสะท้อนแสงสีส้มอ่อนๆดูสงบกว่าที่เคยแม้ในใจฉันยังมีคำถามมากมายแต่ความเจ็บความกลัวและความสับสนกลับไม่ได้รุนแรงเหมือนวันแรกที่เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้น เพราะตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าความจริงถึงจะเจ็บ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของอิสระ ฉันหันไปมองคนที่ยืนข้างๆเขาไม่ได้สมบูรณ์แบบและฉันเองก็ไม่ใช่แต่เราผ่านเรื่องที่แทบจะทำให้ชีวิตพังไปด้วยกันและมันทำให้เรารู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่การหลีกหนีแต่คือการยืนดูแผลของกันและกันให้หายดี แม่ของเขาแม้ยังมีบางอย่างที่เธอไม่พูดออกมาแต่สายตาในวันนั้นอ่อนลงมากกว่าที่ฉันเคยเห็นเธอเอ่ยเพียงสั้นๆว่า ขอบใจที่ไม่ทิ้งเขา ประโยคเดียว แต่เพียงพอที่จะปลดภาระในใจฉันหลายอย่าง ส่วนเรื่องที่เกิดทั้งหมดหากถามว่าฉันให้อภัยไหม คำตอบคือฉันให้อภัยแต่ไม่ลืม เพราะการลืมคือการทำให้ตัวเองเสี่ยงอีกครั้ง แต่การให้อภัยคือการปล่อยตัวเองให้หลุดออกจากโซ่ที่มองไม่เห็น เวลาผ่านไปไม่กี่เดือนชีวิตเริ่มกลับเข้าที่ฉันกลับมาทำงานกลับมาใช้ชีวิตปกติแต่มีบางอย่างที่เปลี่ยนไปอย่างถาวร ฉันรู้จักตัวเองดีขึ้น ฉันกลัวน้อยลง และฉันรักตัวเองมากกว่าเดิม คืนหนึ่งขณะเรานั่งดื่มไวน์ขวดใหม่ด้วยกันเขายิ้มแล้วถามว่า คิดว่าอนาคตเราจะเป็นยังไง ฉันหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่า อนาคตของเราขึ้นอยู่กับว่าเราจะซื่อสัตย์กับปัจจุบันแค่ไหน เขามองฉันนานเหมือนจะเข้าใจทุกความหมายที่ไม่ได้พูดออกมา ฉันยังไม่รู้ว่าชีวิตหลังจากนี้จะเรียบง่ายหรือจะมีเรื่องให้หัวใจเต้นแรงอีกแต่ฉันรู้เพียงอย่างเดียว ฉันพร้อมเผชิญมันแล้ว และบางที เรื่องของเราอาจยังไม่จบ แค่จบบทหนึ่งเท่านั้น บทต่อไปกำลังรออยู่พร้อมความจริงใหม่ๆที่ฉันอาจยังไม่รู้ แต่ครั้งนี้ ฉันจะไม่กลัวอีกต่อไปส่องแสงแวววาว